สวัสดีจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้าตาชนบทมาอีกแล้ว นี่เมื่อวานกับวันนี้ยีตาถ่ายให้ดูแล้วเมื่อวานวันนี้ถ่ายให้ดู เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยเพื่อนๆตกนิดหน่อยเห็นไหมดอก โบตันมันหนักมันล้ม เนาะ ตาถ่ายให้ดูนิดหนึ่งอันนี้แดด ถ่ายให้ดูตอนมันไม่มีแดดเนาะ ดูท่าทางฝนมันจะตกอีกแต่มันไม่ตกหรอกเพื่อนๆนี่แหละตั้งแต่ยายตามาฝนเพิ่งตก วันนี้ยายตาจะมาถ่ายดอกไม้ให้ดูช้าๆฟังเสียงนกเสียงกาเพราะว่าช่วงนี้ ฝนมันจะตกนกมันร้องเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า ตอนแรกยายตาว่าจะพาเพื่อนๆเข้าสวน เดี๋ยวค่อยเข้าขอชมดอกไม้ก่อน ดอกโบตัน ฟังเสียงนกเสียงกา ยายตาพาไปดูดอกกุหลาบแป๊บนึง กุหลาบเริ่มบานแล้ว วันเดียวเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆ คลิปเมื่อวานยายตาถ่ายตอนเที่ยง คลิปนี้ก็ถ่ายตอนเที่ยงเท่ากับวันหนึ่งพอดี เดี๋ยวมันบานหมดก่อนเพื่อนๆเห็นไหมล่ะ นี่มันยังไม่บาน มันบานหมดมันจะสวย แต่ยายตาเป็นวัยรุ่นอะ วัยรุ่นใจร้อน วันนี้จะให้ดูดอกไม้ช้าๆ หลังจากเมื่อวานวันหนึ่งนะเพื่อนๆ ยายตาจะเข้าสวนผัก แต่พอดีมันเมื่อคืนมันฝนตกนะมันดู ชุ่มชื่นดีดอกไม้มันชุ่มชื่นดี เลยมาถ่ายให้ยายตาดูพร้อมเขามาถ่ายให้ยายตาดูยายตาบ้าแล้วมาถ่ายให้เพื่อนๆดูยายตาก็ยังไม่เห็นหรอก เนาะ มาดูพร้อมกัน นี่ เพื่อนๆก็ถามบ้านยายตาไม่มีดอกกุหลาบเหรอ ยายตาบอกแล้วว่าใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันตามมาเรื่อยๆ นี่ดอกนี้นะถ้าฝนตกนะมันจะร่วงลงมันไม่ร่วงหรอกมันเห็นแม่นนะ นั่น มัน อ่อน เนาะ นี่ วันนี้โชว์แต่ดอกไม้วันนี้ยายตาไม่ค่อยพูดด้วยเพื่อนๆ มีเพื่อนบางคนเขาบอกว่า ยายตาพูดน้อยๆดีแล้ว <laughs> นั่นหัวเราะไปแล้ว <laughs> เขาบอกพูดไปหัวเราะไปเขาไม่ชอบอะไรอย่างนี้มีคนก็บอกมานะ <laughs> มันหัวเราะไปอีกแล้วเพื่อนๆมันทำไม่ได้อ่ะ ก็ว่าพูดอย่างเดียวดีแล้วไม่ต้องหัวเราะเขาว่าอย่างนี้เนาะเขาบอกมาอย่างนี้ ยายตาหัวเราะไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ยายตาก็เลยบอกว่า มันนิสัยมันเป็นอย่างนี้เนาะชอบพูดชอบหัวเราะชอบสนุกเนาะมันดัดนิสัยไม่ได้อะถ้าบอกว่าให้ยายตาถ่ายช้าๆหน่อยมาหันกล้องช้าๆหน่อยอะไรหน่อยเงี้ยยายตาพอปรับปรุงได้เนาะเพื่อนๆแต่บอกยายตาว่าไม่ให้พูดไม่ให้หัวเราะยายตาทำไม่ได้นะเนาะ นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวยายตาพยายามไม่พูดนะยายตาพยายามถ่ายแต่วิวให้ดู <laughs> ถ่ายตอนแดดออกกับตอนแดดไม่ออกอะเนาะเพื่อนๆมันต่างกันเนาะมันก็เขียว มันโอ้ยมันตกไม่เยอะแล้วเพื่อนๆเมื่อคืนเพิ่งตกมีเพื่อนๆนั่นหัวเราะอีกแล้วมีเพื่อนๆ ทางบ้านบอกว่ามาหลายคนว่าให้ เขาไล่ให้มาทางบ้านยายตะเขาเป่ามาอะไรมั่งไล่มามั่งให้ฝนมาบ้านยายตะมันได้ผลจริงๆไงมันฝนมันมาจริงๆเลยเมื่อคืน มาถึงนี่พอดีเลย เนาะ มันตกนิดนึงนี่ดินเปียกๆนี่แต่ตกไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ สวยจริงๆนะเพื่อนๆวันนี้ขอยายตะขอถ่ายช้าๆนี่สีขาว เริ่มบานเริ่มบานเพื่อนยังไม่บาน เมื่อวานยัง นี่ เดี๋ยวยายตาจะเอาอะไรมาผูกก่อน ให้มันอยู่อย่างนี้มันก็ดีมันแตกนะแต่ผูกรวมกันมันก็เป็นพุ่มเป็นพุ่มนะ นี่ เอ้ย เดี๋ยวไปต่อไปต่อนี่ เฮ้ยหอมตลบอบอวนเลยเพื่อนๆนี่ไงองุ่นเยตามีเพื่อนๆถามหาองุ่น ดูดูดูเพื่อนๆนู่น นี่เยตาหาเชือกมาผูกก่อน นี่ไงองุ่นเยตาเพื่อนๆเห็นไหมกำลังออกดอก โอ้ยนู่นร่วงอยู่กับพื้นน่ะ เห็นไหม <laughs> นี่ดอกผีเสื้อดอกผีเสื้อดอกตัวนี้แหละที่เยตาไม่ยอมตัดมันนี่มันอยู่แถวนี้มันอยู่เต็ม ดอกไม้ทั้งนั้นเลย สวยไหมเพื่อนๆ โบตันดูให้สะใจนะโบตันเพื่อนๆดูให้สะใจเด้อโบตัน มันเริ่มมาแล้วโบตันเริ่มมาแล้ว นี่บานก่อนเริ่มหมดแล้ว เม็ดมันปลูกได้เพื่อนๆอยู่นี่ใช้เม็ดปลูกได้แต่ว่ามันจะช้าแต่ขยายพันธุ์ด้วยกิ่งนะมันเร็วมันเร็ว ดูนู่นมันร่วงอยู่ข้างล่างนู่น เนาะ มีเพื่อนบางคนเขาบอกว่าเยตาตัดรั้วแล้วให้ถ่ายให้ดูหน่อยเยตาก็มาถ่ายอีกทีหนึ่ง เนาะ นี่เห็นไหมแปลก นี่กุหลาบ เยตาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรหรอกกุหลาบนะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไว้เนาะเห็นไหมล่ะนั่น เนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมันนะเนาะ ธรรมชาติเยตาบอกแล้วว่าธรรมชาติปล่อยธรรมชาติ นั่นแหละ นี่ก็ดอกนี่ดอกมะลิดอกมะลิบ้านเขาแต่ก็หอมแต่มันยังไม่บานเนาะ นั่นแหละ ทุกอย่างดอกไม้นะบ้านเยตาปล่อยธรรมชาตินั่นแหละเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยมีดอกโบตันนั่นแหละแฟนเยตาจะเอาปุ๋ยหมักมาโรยๆไว้หน่อย นี่ดอกนี้เยตาปลูกเต็มเสียดายเสียดายมันไม่เกิดนี่ปีที่แล้วเยตา ข้างบ้านก็ให้มานี่ เยตาก็ปลูกตามนี่แหละ ไม่รู้ทำไมมันไม่ขึ้นไม่รู้มันขึ้นอยู่แต่ว่ามันหายหมดสงสัยหนูจะกินหรือเปล่า นี่อันนี้สวยเยตาชอบอันนี้เนาะนี่ นี่แหละ ตอนเยตาเกี่ยวที่ไม่มีใครมาช่วยเกี่ยวเลย ไม่คุ้มเลยเกี่ยวอยู่คนเดียวแต่ดูแต่ความสวยความงามแบ่งกันดูจน <laughs> แบ่งกันดูทั่วโลกความสวยความงาม แต่ การทำงานนี่เยต้าทำคนเดียวไม่คุ้มไม่คุ้ม น่าจะให้เยต้าเชยชมคนเดียวเนาะดอกไม้เนาะ <laughs> นั่นหัวเราะอีกแล้วไม่คือไม่คือ นี่ดอกสีแดงๆนี่มันก็ธรรมชาติธรรมชาตินะนี่ นู่นนู่นมองไปทางโน้นนู่น มันเริ่มบานแล้วเพื่อนๆมันได้น้ำมันได้น้ำเมื่อคืนฝนตกนิดหน่อย เฮ้ยพอได้หายใจหน่อยเนาะ ยายตาพาเดิน เดินระวังร่วงนะโอ้นี่รั้วยังไม่ได้โชว์นี่ยายตาตัดเสร็จแล้วบอกว่า ตัดเสร็จแล้วให้โชว์หน่อยยายตาตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวปีหน้าจะไปหากรรไกรยาวๆมาตัดมันจะได้ไว นะนี่ นี่ สีชมพู ดีๆนะเพื่อนๆร่วงไปโทษเพื่อนๆเด้อ ร่วงไปเสร็จ โดนสามีบอกหยุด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 ทำ YouTube ถ้าร่วง <laughs> นั่นหัวเราะอีกแล้วเฮ้ย ไปห้ามอะไรไม่ห้ามมาห้ามให้เยตะไม่หัวเราะ เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> นะวันนี้โคโชว์ดอกไม้อีกรอบนึง เดี๋ยวเยตะจะพาไปสวนเดี๋ยวเยตะขอทำมันนี่คลิป2คลิปแล้วกัน นี่นี่นี่ เดี๋ยวเยตะจะให้ดู เยตะปล่อยมันทิ้งไว้นี่แต่ก่อนเยตะปลูก ด้านข้างตรงนู้นน่ะ นี่ไปถอนเอาแถวแถว ตามป่า นี่ มันก็สวยดีเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเยตาก็เอาเม็ดมันไปโรยๆตาม แถวๆนั้นน่ะแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันขึ้นอยู่แต่ว่าฝนมันไม่ตก เนาะดอกมันก็สวยดีเลย นี่ เนี่ยเม็ดมันไอ้นั่นเยตาก็เอามา โรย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 แถวนั้นน่ะ สวยไหม อากาศนี้ มันอย่างงี้ไม่คิดว่ามันจะตกมันไม่ตกหรอกเพื่อนๆมันตกแค่วันเดียวแหละเมื่อคืน มีเพื่อนบางคนก็เขียนมาว่าให้เยตาถ่ายฝนตกให้ดูหน่อยเยตารอถ่ายฝนตกจนมันไม่ยอมตกสักที นี่ดูมันล้มไปอยู่ อาซายเลยนู่นนี่ เฮ้ยหอมหอมหอม เอ้ยเยตาก็ดมว่า เฮ้ย หอมหอม นี่ นี่ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆมันสดชื่นแล้วมันสดชื่นแล้ว ฝนมันตกมานิดหน่อย สวยไหม สวยไหม สวยหรือเปล่าดูนน จากถนนมานี่สูง3 เมตรกว่าละมั้งเพื่อนๆมองจากถนนมานี่ก็สวยนะเพื่อนๆเดินคนเดินตามถนนมองมาทางเห็นแต่ดอกไม้เยตะ แต่ว่าเยตะไม่ลงไปทางถนนเนาะเพราะว่าเยตะ ขี้เกียจ อะไรนะ ยายตาขี้เกียจไขกุญแจ มา เห็นไหมนี่ มันเอิ่มมาเด้ออุ้ยยายตาขอพาเพื่อนๆชิมก่อนเห็นไหมยายตาเป็นยังไงอย่าว่ากันนะยายตาไม่ได้ <laughs> ไม่เปลี่ยนได้ยายตาเปลี่ยนกล้องก่อนขอเปลี่ยนกล้องก่อน มาเมื่อกี้ ยายตาว่า จะแอบกินเลยยายตาไม่เอาดีกว่ายายตา ไม่เห็นหน้าตัวเองกลัวมันไม่สวยไม่ใช่ไม่สวยหรอกกลัวมันเลอะมันอะไรนะอันนี้พอใช้ได้อยู่มา อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆยายตาต้องรีบกินแล้วแหละเขาบอกว่า <laughs> นั่นหัวเราะอีกแล้วเขาบอกว่า ผลไม้ที่อะไรนะ ตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่กินแล้วมันจะสวยจะสาว <laughs> โอ้ยหัวเราะอีกแล้ว <laughs> โอ้ยห้ามยายตาไม่ให้หัวเราะ อร่อยอร่อยเพื่อนๆ <laughs> ยายตาต้องรีบกินแล้วตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่ เพื่อนๆอร่อยอะไรนะ ไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลย ยายตาต้องรีบกินแล้วยายตาไม่เก็บกินเดี๋ยวมันจะร่วง ทิ้ง ไว้มาโชว์ดอกไม้แล้วมากิน โอ้ยพอแล้วแหละเดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันดีกว่า วันไหนว่างๆมาทำตรงนี้กันเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ ดงเบอร์รี่ดงเบอร์รี่ดงเบอร์รี่ นี่ ดงเบอร์รี่นี่นี่นี่แถวนี้ก็มี นี่ดอกไม้นี่ แต่ยังไม่ได้ทำเลยนี่แถวนี้ ยายตาไอ้นั่นไปตัดไปรั้วมีเพื่อนๆบางคนถามว่ามีงูไหมอะไรอย่างนี้งูไม่มีเราเพื่อนๆแถวบ้านยายตาแถวบ้านเมืองไทยเนาะแถวนี้โอ้ยยายตาไม่กล้าลุยหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่นี่ไม่เป็นอะไรไม่มีหรอกงูเพื่อนๆสบายหายห่วง เดินได้ ไม่มีสัตว์มีพิษ มีอยู่สัตว์มีพิษอ่ะเขามันจะมีไอ้นั่นเพื่อนๆเขาเรียกว่าจมโอ้ยโอ้ยโอ้ยหามึงเอ้ย <laughs> สะดุด <laughs> สะดุด สะดุดก้อนดิน <laughs> มันมีไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะเห็บ เห็บเนี่ยมีพิษเห็บแต่มันไม่ค่อยมีเห็บมันจะมาเหมือนกับมากับสัตว์กับอะไรอย่างเงี้ย กับหมากับอะไรอย่างงี้นะ นั่นแหละเห็บมีพิษแต่ว่ามันมาจากอยู่ในป่า แถวบ้านยายตายังไม่เคยเห็นหรอก นะยายตาจะพาไปดูฝนตกได้น้ำเท่าไหร่นี่หลังคาบ้านใส่ใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆนั่นแหละดูฝุ่นละอองเต็มเลยเนาะเพราะว่าฝนมันไม่ตกนานเนี่ย แค่นี้เองยังไม่เต็มเลยฝนตกเนาะ นั่นแหละ แค่นี้แหละเพื่อนๆมันยาวแล้วเดี๋ยวยายตาพา ไปดู อันนี้ยายตาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆเมื่อวานกับวันนี้เนาะ นั่นดูองุ่นยายตามันเริ่มมาแล้วเริ่ม เนาะ พามาดูเฉยๆเพราะว่ามันถ่ายกับอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ แดดออกกับแดดไม่ออกมันก็สวยต่างกันอีกแบบหนึ่งเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆไปดูไอ้นั่นอีกทีหนึ่งไปดูอะไรนะ สวนผักไม่ได้ไปดูนานแล้วเมื่อวานยายตาไปขุดไปถอนหญ้าออกยายตาว่าจะพาเพื่อนๆไปดูแล้ว ถ่ายแล้วยังไงไม่รู้ยายตาลบวิดีโอเก่าลบไปลบมาไปลบโดนวิดีโอใหม่ที่ถ่ายแม่เสียน่าเสียดายเนาะ จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปสวนผัก อันนี้สวนดอกไม้แล้วสวนผักเนาะ จ้าคิดถึงคิดถึง